สวัสดีจ้าพี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กีมาแจ้งเรดาร์ช่วงแลงพร้อมกับอัปเดตพยากรณ์อากาศช่วงแลงของมื้อนี้ 21 พฤศจิกายน 2564 มาเบิ่งกันเลยว่าเป็นจังใดค่ะขอเริ่มที่อีสานตอนบนก่อนหมายเลข1ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนแรงขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอหล่มสักอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จ้า ต่อกันที่เรดาร์ของอีสานตอนล่างจ้ากลุ่มฝนอ่อนตรวจพบในเขตสปป.ลาวกลุ่มฝนปานกลางตรวจพบในเขตสปป.ลาวเช่นกันจากกลุ่มฝนหนักตรวจบ่พ้อเนาะถ้ามีเรดาร์อัปเดตมาอีกกี่สิแจ้งเนาะค่ะมาเบิ่งที่พยากรณ์อากาศประจำช่วงเย็นกันเลยภาคอีสานของเฮาสิมีเมฆเต็มท้องฟ้าความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิมีฝนบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคจ้าอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสจ้าสำหรับคลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนมีหยังมาคอมเมนต์มาพูดคุยมาแจ้งข่าวกันได้จ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย